น่ารักไหมจ๊ะ ชอบไหมคะ รักไหมคะงั้นขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอเคออกมาด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ หุยอ่ะแฟนคลับเยอะขนาดนี้ เป็นไงคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้โลค่อนข้างจะไกลบ้าน
อืม
ไกลบ้านมากเลยครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วแน่นอนนอกจากที่เขามาแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี้ยเขาช้อปปิ้งเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องเสียงเรียกว่าแต่ละคนช้อปปิ้งเกิน สองพัน บาทแล้วแอบบอกนิดนึงจริงๆวิลเลียมต้องรู้เมื่อกี้ที่จับฉลากอ่ะบางคนน่ะชื่อซ้ำ
ใช่ชื่อซ้ำเยอะมาก ชื่อแบบ คือที่จับนานไม่ใช่อะไรชื่อซ้ำแล้วซ้ำอยู่คนคนเดียวได้ปกติอะ
ใครก็ไม่รู้ไม่รู้เลย
เอาจริงๆ จำไม่ได้ละ แบบว่ากัน
บอก บอกไม่ได้แต่รู้ว่าซื้อทีวีประมาณแปดเครื่องอ่ะเดี๋ยวไปแบ่งเอาแล้วกันนะ
โอ้โห ซึ่งทำทำลงหนังวะ
เยอะมาก คุณพระแต่ว่าสำหรับวันนี้แน่นอนนะคะว่าถ้าพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้พี่ถามวิลเลียมนิดนึงแล้วกันว่าถ้าพูดในส่วนของการที่ใช้เป็นพวกทีวีเออปกติเนี่ยเรามีเราชอบทีวีไซส์ไหน ถ้าที่ดูอยู่ทุกวันนี้นะ
ห้าสิบสอง มั้งครับ
อันนี้เลือกเอง
เอ่อมีจริงๆก็มีเลือกคุณพ่อคุณแม่เลือกให้ด้วย แล้วก็ไปเลือกเองด้วยเพราะว่า อยากได้ทีวีใหญ่ๆอะไรเงี้ยชอบดูชอบดูหนัง
แล้วห้าสิบสองใหญ่พอยัง
ก็พอนะ
ไม่ใช่จะพูดอะไรรู้ป่ะที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเผื่อเขาซื้อเกินห้าสิบสอง
อ๋อจริงๆไม่ค่อยพอนะแบบ
เออ
เรา
จะ เทรดไหมเรามีการเทรดเราเขาบอกเอากี่เครื่องว่ามา
ไม่มันคือมันก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ขนาดห้องที่แบบจะต้องแบบว่า manage ให้ดีว่าแบบว่าห้องขนาดนี้ต้องทีวีประมาณนี้นะอะไรเงี้ยใช่ก็จะเลือก
แล้วตอนนี้พอเหมาะกับห้องของเราหรือยัง เอาตอบดีๆนะคำตอบเราตอบดีๆเลยนะ
ต้องถามว่าคาดหวังคำตอบแบบไหนดีกว่า
เออข้างล่างเขาพร้อมนะตอนนี้กระเป๋าตังค์ในมือสั่นแล้วนะพร้อม
มีทั้งร้อยนิ้วไหมพี่
โอ้โห ร้อยนิ้วได้ตามศรัทธาเลยซึ่งสำหรับนะคะแน่นอนว่าถ้าพูดถึงไซส์เนี่ยจริงๆแล้วตัวทีวีเนี่ยนอกจากความใหญ่ของเขาเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าความละเอียดต่างๆมากมายถ้าสมมติว่าเลือกในส่วนของเรียกว่าความส่วนประโยชน์อื่นๆเนี่ยเน้นเป็นอะไรดีคะ
เออถ้าผมจะเลือกทีวีก็คือจะดูยี่ห้อก่อน
อืม
ก็คือว่ายี่ห้อนี้เราเคยเห็นหรือเปล่าหรือว่าที่บ้านมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือแบบจะรอดูว่า
อืม
research ก่อนว่ายี่ห้อเป็นยังไงแล้วก็พวก feature ต่างๆที่เพิ่มมาใหม่ไหมแบบว่าจากทีวีที่เรามีเนี่ยกับอันใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะหรือเปล่าหรือว่าพวก
อืม
ประกันต่างๆบริการหลังการขายอะไรเงี้ยใช่
อ่าดีมากตอบได้ครอบคลุมพี่ไม่ต้องชงอะไรต่อแล้วเนี่ยเก่งมากซึ่งสำหรับนะคะเรียกว่าในส่วนของการใช้ทีวีดูแล้วแล้วมีทำอะไรอีกบ้าง
ดูแล้วไม่เท่าไหร่บ้าง
ใช่
ทีวีมันมีอะไรนอกจากดูอ่ะพี่
มี มี
เล่นเกมก็ดูอยู่ดีป่ะ เราก็ต้องใช้ดูอยู่ดีครับ
ฟังเพลง
ฟังเพลง ฟังเพลงฟังเพลงก็ต้องดูเนื้อเพลงอยู่ดี
มีอีก
ไม่ผมจะชนะวันเนี้ย
เออ เอาสิ อย่าสู้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะก็มีเล่นเกมใช่มีเล่นเกมมีฟังเพลงอะไรเงี้ยใช่
อ่าใช่ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเขามีอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าเป็นตัว smart home ก็คือว่าสมมุติว่าหนูไม่ต้องดูก็ได้ แต่ว่าอยากคิดว่าอยากจะแบบมีเป็นมอนิเตอร์ห้องอื่นๆ
อืม
สมมุติเรามีประมาณร้อยห้อง แล้วเรามีทีวีหนึ่งเครื่องร้อยนิ้ว เราก็จิ้มไปเลยว่าเราอยากจะทำอยากจะปิดไฟห้องนี้อยากแบบนี้เป็น smart อ่าถูก
อ๋อ ทันสมัยมากขึ้น
อันนี้ก็จะเป็น gadget เพิ่มเติม
อ๋อ
เราให้ฟังเผื่อว่าร้อยนิ้วที่อยากได้อาจจะทำได้บ้าง แล้วก็มองตาที่นั่งตรงนี้ไปเผื่อ
เมื่อกี้ตอนตอนพูดว่าร้อยนิ้วแบบมีคนตะโกนเอาโปรเจคเตอร์ป่ะล่ะ
ร้อย อ๋อ เอาสิ แต่ว่าอันเนี้ยบอกเลยนะ พี่ว่าหนังกลางแปลงเลยง่ายกว่า อันนั้นนะคะ ซึ่งสำหรับค่ะแน่นอนว่าเราพูดถึงเรื่องของทีวีแล้วเรื่องเสียงแล้ว แต่ว่าตอนนี้วันนี้เรามีโปรโมชั่น เป็นการซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ อืม
สมมุติหนึ่งของเราแน่ๆ อีกหนึ่งอยากให้ใคร
อีกหนึ่งอย่าให้ใคร
ใช่ อีกหนึ่งอยากให้ใคร ซึ่งสำหรับตอนนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นเนี้ยก็จะเป็น Samsung Sony ซึ่งเขาตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่ง buy one get one หนึ่งของเราละ อีกหนึ่ง ให้ใครดี
ให้โชวอน คือตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าดูทีวีอะ
เออ
ให้ไลค์ยูดีกว่า
ให้ใครดี อ๋อ
ไม่อารมณ์แบบว่าเคยเห็นงานแต่งงานวะที่แบบเขาจะโยนดอกไม้ผมโยนทีวี
โย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่ โยนทีวีแล้วทำประกันอุบัติเหตุให้เขาด้วยนะ ตัวแตกได้นะ
คือประกันทีวีมีแต่ว่าประกันของคุณผมไม่รู้
อ่า ไม่มีเออ นะคะ
เอ่อ
แต่สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าแบ่งน้อยกว่าหน่อยหนึ่งเขามีหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม แต่อีกการหนึ่งเป็นโปรโมชั่นเช่นเดียวกัน ซื้อทีวีแถมเครื่องทำกาแฟ อันนี้
อ๋อ
ให้ใคร เราจะเอาอะไรเก็บไว้กับเรา
เครื่องทำกาแฟ
แล้วเราจะเอาอีกอันนึงให้ใคร
อ่ะส่วนตัวผมไม่ค่อยกินกาแฟ
โอเค
ก็เก็บทีวีที่ตัวเอง
โอเค
กาแฟนี้ก็ เอาให้ พ่วงกับแล้วกันครับพ่วงกับซีรีส์แล้วกัน
ทำไมอ่ะ อ๋อ ซีรีส์ที่เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันต่อใช่ไหม
ไม่ครับใช่ใช่เพราะเขาเขาทำงานหนักครับก็เลยอยากให้
แล้วเราทำให้เขาเราทำให้เขาทำงานหนักขึ้นไหม หรือยังไง หรือเราทำให้เขาชีวิตง่ายง่ายขึ้น
แต่ว่าก็ตรง breakdown นะก็ไม่น่าจะอะไรครับก็น่าจะน่าจะได้อยู่ได้แบบเขาน่าจะพอทนไหวอยู่ครับ
ก็ได้ได้อยู่เนาะอ่าโอเค อ่าแค่แค่เรายิ้มอ่ะลองยิ้มยิ้มยิ้มหวาน
เออ
แค่เนี้ยผู้กำกับเขาก็ happy แล้วถูกไหมคะ แฟนคลับบอกว่าขยับมาข้างหน้านิดนึงอีกนิดนึงอ่าโอเค
อ๋อโอเคโทษทีครับแบบ กลัวกลัว แบบ
กลัวอะไร
มางานคนเดียวครั้งแรกครับโทษ
กลัวอะไร
อ๋อครั้งที่สองแล้วลืมลืมโทษ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค กลัวกลัวจะโยนทีวีขึ้นมาหาเขานะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโฆษณานิดหนึ่งนะคะสำหรับงานข้างในนะคะเขาก็จะมีสมาร์ททีวีจอยักษ์ต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น แอล จี ค่ะ ตัว คิว เน็ต นะคะ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ ราคานะคะ สองหมื่น สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมี Panasonic นะคะ ห้าสิบ นิ้ว อันนี้เล็กไปหน่อยเนาะ ห้าสิบ นิ้วก็จะเล็กไป
ครับ
นะคะ ในนี้เนี่ยมี เก้าสิบแปด นิ้ว ที ซี แอล คิว แอล อี ดี อันนี้ โฟร์ เค จอยักษ์ เก้าสิบแปด นิ้วนะคะ แฟนคลับน้องอยากได้ ร้อย นิ้ว ตอนนี้ เก้าสิบแปด นิ้วใกล้เคียง
มันมีจริงๆเหรอ
มีจริงๆเก้าสิบแปดนิ้ว
มันจะประมาณไหนอะแบบ
ข้างหลังเนี้ยก็ใหญ่ไป แต่ว่าอาจจะแบบมันครึ่งหนึ่ง ราคาเบาๆเอง
อ๋อ เท่าไหร่พี่
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
<laughs>
แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะ
เฮ้ยโปรโมชั่นด้วยเหรอ
ถ้าซื้อครบ ห้าแสน ได้จอดฟรี หก เดือน
ห้าแสนทุกคนกุมขมับเลยเนี่ย
<laughs> เอาเผื่อเผื่อเขารวบรวมกัน
ไม่ก็เผื่อแบบว่าอ่ะก็จริงๆก็มีหลาย offer แบบว่ามีหลายแบบมีหลายขนาดให้เลือกใช่
ใช่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นโปรโมชั่นช่วงของฟุตบอลยูโรที่เพิ่งจบไปได้ดูไหมคะ
อืม เมื่อก่อนดูฟุตบอลแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูครับ
ช่วงนี้ดูอะไรดูแต่แฟนคลับเหรอ
ช่วงนี้ดูไลค์ยูครับ
อ้า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เขาอยู่เป็น
อันนี้คือสิ่งที่คาดหวังหรือเปล่า
อยู่เป็น
ใช่
สุดๆไปเลย
เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆจะมาเรื่อย
เอาอีก มาเรื่อยๆ เราจะมาแบบธรรมชาตินะคะ
ๆนี่
แล้วก็ตอนนี้อันนี้เป็นสัมภาษณ์ช่วงแรก หอมปากหอมคอ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าในส่วนของช่วงเกม
ครับ
โอเคนะคะ So for now เรามี two international fans Okay so I will explain you in English okay โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องวิลเลียมแปลเป็นภาษาไทยให้พี่ด้วย โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่ speak English very well
อ่ะมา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 
and you translate into Thai โอเค thank you very much โอเคค่ะ
อ่ามามา
มาค่ะ
ไปแล้วเหรอ
ยังอยู่นี่ก่อน stay here ค่ะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีนะคะ เราจะจับทีมก่อน So for now we เอาแปลนะ พร้อมแปลนะ So for now we will choose about team A and team B
ตอนนี้เราจะเลือกทีมนะครับผมทีม A ทีม B ครับ
สุดยอดไปเลยเป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดา
ทีม A B C D ถึง
หล่อ
Z เนาะ
เออ
ทีมละหนึ่งเราเล่นเราเล่น
ไม่ธรรมดานะหล่อเก่งฉลาดแปลภาษาอังกฤษเก่งด้วยนะคะ แล้วก็ยิ้มอีกทีสิจ๊ะฮ่าบอกเลยนะวันนี้ฉันให้ยิ้มเยอะ
คือผมเพิ่งรู้ว่า
ว่า
จริงๆเนี่ยเอ่ออาชีพก็คือเป็นการร้องเพลง
ใช่
แต่ทุกวันนี้ก็ต้องยิ้มใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นไม่ร้องเพลงละไปยิ้ม
ไม่ได้ อันนั้นเกินไป แค่จริงๆนะ ไม่ต้องยิ้มตอนนี้แค่หายใจอ่ะ ข้างล่างก็ยิ้มตามแล้วอ่ะ จริงๆโหพยักหน้ากันใหญ่เลยนะคะอ่ะเฮ้อโอเค มา เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาดูผู้โชคดีกัน พร้อมนะคะ We will separate for two sides อ่ะน้องวิลเลียมแปลเลยลูก อ๋อแปลแปลแปล
อะไรเขาจะเขาจะใส่สองไซส์หรือเปล่านะ
ไม่ต้อง ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้น้องเขาโฟกัสไงเขาโฟกัสกับเกม
อะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
โอเค พี่พี่
separate
yeah okay I'm so sorry
อ๋อโอเค เขาจะแบ่งสองทีม
my accent is not very good
separate โอเคครับ separate
sorry okay so we will separate for two sides
โอเค
เอาแปลแปล
เขาจะมีสองทีมมีเปลี่ยนแบ่งสองทีมเอ อ
Yeah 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 so we will have this one
จะมีไอ้นี่แหละดำๆเนี่ยแหละ
to close in the middle
จะปิด ตรงกลางตรงนี้เหรอโอเค
close in the middle yeah and then everyone will choose the ball
โอเคเลือกบอล
and we have to match the color
อ่าต้องแมทช์สีให้ตรงกันเอ อ
yes if the ma- if we have the perfect match
อ่าถ้าคุณสีตรงกับผม
you will get ten points
คุณจะได้สิบคะแนน
เก่งมาก but if you get only two or three color
แต่ว่าถ้าคุณได้สองถึงสามเนี่ย
you will get only one point per one color
จะได้แค่หนึ่งหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งสี
and the last one if it's not match at all
อะไรถ้าอะไรนะเอาไป
if if it's not match at all
อ๋อแต่ว่าถ้ามันไม่แมทช์เลยทั้งสี
yeah you will deduct about ten points
คุณจะไม่ได้สักคะแนนเลย
no deduct
deduct คืออะไร deduct อ่ะ
แปล แปลว่าจะหักคะแนน
อะไรนะ
หักคะแนน
สาหัสคะแนน
หักหักคะแนนจะแปลว่าหักคะแนน
คุณจะหักคะแนน
yeah
deduct โอเค
yeah I'm so sorry my
สาหัสคะแนนแปลว่าอะไรวะ
yeah หักคะแนน my English is not very well
เอ้ย it's my fault sorry
oh, oh yeah ไม่งั้น my fault sorry okay so everyone understand very good โอเค ช่วยรบกวนเพิ่มค่าตัว เอ็ม ซี ด้วยนะคะ โอเคค่ะ so you understand right โอเคอ่ะ so are you ready
พร้อมไหมครับ
เบามากเลย
ไม่พร้อมเลยพร้อมไหม
โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้แป๊บหนึ่งโอเค แล้ว are you ready
พร้อมครับผม
โอเคอ่ะมา เพราะฉะนั้นทีม A มาทีมมา เอาล่ะ ตอนนี้คุณคิดว่าทีมที่หนึ่งหรือทีมที่สองเป็นผู้ชนะในรอบนี้
สูสีมากเลยอ่ะ
สูสีจริงใจใช่ไหมสูสีเนาะแต่จริงๆอะอย่างที่น้องบอกแล้วว่าเกมนี้มากับดวงล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่คือคือจริงๆอยากช่วยนะแต่ว่าแบบ ผมก็ไม่เห็นฝั่งตรงข้ามไงว่าสีอะไรไงก็แบบยังไงดีอะไรเงี้ย
อันนี้มากับดวงคราวหน้าก็ต้องเล่นของมาแล้วล่ะ
ถ้ามากระโดดมากระโดดมากระโดด
แล้วก็เราได้คะแนนแล้ว แต่บอกก่อนว่าสำหรับสองทีมก็จะได้รางวัลที่ต่างกันนิดเดียว สำหรับทีมชนะเลิศก็จะได้ถ่ายรูปทั้งหมดสองช็อตก็คือช็อตแรกจะเป็นนะคะตัวของโพลารอยด์แล้วก็ดิจิตอลนะคะส่วนสำหรับทีมที่ได้ได้คะแนนน้อยกว่านิดนึงก็จะได้นะคะเป็นรูปน้องวิลเลียมเดี่ยวนะคะแล้วก็จะขึ้นมาถ่ายรวมกันแบ่งเป็นสองช็อตเป็นห้าคนกับห้าคนนะคะเอาล่ะสำหรับผู้ชนะ ได้แก่ เขาได้ไป ทั้งหมดสิบสามคะแนนผู้ชนะได้แก่ทีมที่ ทีมที่สองขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า ทีมที่สองเชิญค่ะ ทีมที่สองโอเค group two ไม่ใช่กรุ๊ป
เรื่อง กัน เชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่าที่เคย จะรู้ว่ารักไม่ได้และตัวยังไง
ตายแล้
โอ้
วร้องสดก็ดีแฟนคลับก็เลิศ
เพลงด้วยหรือว่าทุกๆอย่างนะครับแบบว่าเบื้องเบื้องหลังด้วยก็ทุกอย่างมันดีหมดทุกอย่างมันส่งเสริมให้เพลงนี้มันออกมาดีที่สุดใช่ครับ
อืมซึ่งแน่นอนว่าพอกลับไปดูสี่ซิงเกิลแรกก็จะเป็นเพลงสนุกสนุกเป็นออกแนวป๊อปแต่อันนี้เนี่ยมาเป็นแนว
ใช่ครับ ใช่
อาร์ แอนด์ บี เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผมรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ ชิลๆแบบว่าฟังง่ายๆแบบว่าจริงๆคนจะบอกว่าคล้ายซิงเกิลที่สามก็คือแอบรักไม่ทำให้ใครตายเป็นเพลงช้าใช่ไหมครับแต่ว่าเพลงนั้นเพลงเศร้า
อืม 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 อืม
แต่นี่เป็นเพลงที่ ฟังชิลๆแบบว่าแบบ
สบายสบายอ่าก็คือว่าถือว่าเป็นคอนเซปต์แบบสบายๆใช่ไหมคะแล้วก็มีการดีไซน์ในการร้องเนี่ยดีไซน์ยังไงบ้าง
สบายๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ สบายๆดีไซน์ในการร้องก็คือจริงๆถ้าพูดตาม fact จริงๆก็คือพี่แอมก็คือเขามี part ใหญ่ๆเลยครับที่แบบว่า
อืม
ในการดีไซน์ต่างๆหรือว่าดีไซน์ในการช่องเสียงต่างๆหรือว่าโทนเสียงต่างๆให้เข้ากับเพลงนี้มากที่สุดก็คือสิ่งที่เราเตรียมก็คือเรามีหลาย draft ครับว่าเราจะร้องแบบนี้เราจะร้องแบบแบบนี้หลายๆหลายแบบก็คือเอาไปเสนอเขาแล้วก็เขาจะลองแบบขัดเกลาดูอะไรเงี้ยแบบว่าร้องได้ประมาณนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะลอง
อืม
offer ให้ดูประมาณ
ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของวิลเลียมแน่นอนจะเป็นในส่วนของ high note ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย สูงที่สุดตั้งแต่เคยร้องเพลงมาเลยมะ
สูงที่สุดในชีวิตเลย
ท่อนไหนขอฟังนิดนึงได้ไหม
อยากจะใช้ใจฉันทำให้เธอได้เข้าใจความรัก แต่ว่าจริงๆแบบว่ามันจะเป็นเสียงเต็มที่แบบว่าขึ้นไปเลยแบบไม่ไม่ไม่หลบเสียงอะไรแต่ว่า
แค่แค่นี้ก็สูงมากแล้วนะ
ใช่แต่ว่าคือ ผมพูดตรงๆว่าถ้านะครับแง่ perform จริงๆอาจจะร้องได้ไม่เหมือน
อืม
เอ็ม วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรื่องต่างๆเราร้องเฉยๆเนาะมันก็เลยร้องได้มากขึ้นแต่ว่าด้วยตอนนี้ยังไม่เก่งมากพอที่จะทำให้มากขนาดนั้น
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เก่งหรือยัง
ไม่อันนี้พูดจริงๆแบบว่าถ้าคือถ้าเราเก่งมากพอที่จะ control เสียงได้ทั้งหมดเนี่ยหรือว่า manage เสียงที่แบบลมต่างๆเนี่ยก็จะร้องออกมาได้ใช่
เราก็พูดจริงๆ แฟนคลับก็พูดจริงๆ ใช่ไหมว่าเขาเก่งเก่งไหมคะอ๋อ แล้วก็แน่นอนว่าใน music นี้ ถามแฟนคลับนะ ถามหน่อยว่าเขาแต่งตัวหรือว่าเขา performance เป็นอะไรคะ แล้วเป็นบอดี้การ์ดที่เราอยากจะให้เป็นบอดี้การ์ดของเราไหม
อยากให้เป็นแฟนมากกว่า
แย่แล้วถ้าคุณผู้ชมใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆแล้วถ้าสมมติวันนี้เราไม่ได้เป็นนักร้อง เราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ แต่เราจะไปเป็นบอดี้การ์ด
อืม
เราจะเป็นบอดี้การ์ดให้ใคร
ให้ใคร
yes สองคำถามนะ เราจะแบ่งเราจะเป็นบอดี้การ์ดให้ศิลปินคนไหน
ศิลปินศิลปิน
เพราะอะไร เออ
ศิลปินคนไหน
เออ
พี่ทอม
ศิลปินคนไหนเพราะอะไร
เฮ้ยพี่ทอมเขามีหน้ากากทุเรียนเขาเอาหนามทิ่มได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ว่าพี่โก้เป็นบริการดให้พี่โก้ไม่ไม่ศิลปินพี่ถาศิลปินพี่ถาเหรออ่ะอ่ะคิดมาละจริงๆเหมือนคิดไม่ออกแต่คิดมาละ
เหรอ นั่นคือ
เอ่อ พี่เต
อ๋อ
เพราะว่า
เพราะ
คือเขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาเจอที่ฟิตเนสใช่ไหมครับเขาจะแบบว่าเดินไปเรื่อยเลยเดินไปนู่นไปห้องน้ำเดินมาเดินมาเอาวิลเลียมสวัสดีแล้วก็เดินมาอีกรอบนึงวิลเลียมสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเจออะไร
อืม เป็นการ cardio
ใช่แล้วก็แบบว่า
เดินไปเดินมา
คือเหมือนเขาเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆโดยไม่ค่อยมีแบบจุดหมายปลายทางที่จะไปไหนอะไรเงี้ยก็เลยว่าอยาก
จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมาย
protect เขาว่าเอ้ยตรงนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหตุผลว่าเขาเดินไปเดินมาเยอะอยากจะดูแล
ใช่ใช่
take care
ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นได้พูดชื่อของคุณแอมขึ้นมา แล้วก็เห็นบอกว่าโปรดิวเซอร์กับคุณชนสองท่านนี้เนี่ยถือว่าเป็นนะคะเรียกว่า
ครับ
professional เลยก็ว่าได้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับเขา
ก็ถ้าพูดถึงพี่แอมก็คือเคยร่วมงานมาเพลงภาคสุดท้ายแล้วใช่ครับก็คือบรรยากาศยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมในห้องอัดเหมือนเดิมดีไซน์การร้องที่อยากให้ผมร้องก็เหมือนเดิมก็คือพูดตามตรงผมร้องแบบตอนแรกเตรียมมาแบบว่าอยากดีไซน์แบบว่าให้แปลกใหม่จากเสียงของตัวเองดูแต่ว่าพี่แอมบอกว่าไม่เป็นไม่ไม่เอาดีกว่าเขาต้องการแบบอยากได้ความเป็นวิลเลียม
อืม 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 อืม
วิลเลียมร้องยังไงสไตล์ไงก็ขอให้แบบนั้นแบบไม่ต้องไปปรับมันเพราะว่ามันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
อืม คือเป็นตัวของตัวเองถูกไหมคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเพลง
ใช่ครับ
มันก็จะมีท่าเต้นนิดหนึ่ง
ครับ
นิดนึงซึ่งเราเห็นใน TikTok แหละ อยากแบบให้โชว์นิดหนึ่ง
อืมได้ครับ
อยากดูไหมจ๊ะอุ้ยถ้าเบาขนาดนี้เต้นแค่ท่าเดียวเท่านั้นแหละ อยากดูไหมคะกล้องพร้อมไหมจ๊ะโอเค ขอสักท่อน
มาผมว่าทุกคนน่าจะพอเต้นได้หรอปะเต้นได้ปะเต้นได้แล้วไม่แล้วมีคนชอบแซวผมว่าปกติอะท่ามันจะเป็นแบบว่ากางแบบอย่างนี้
อ่า
แต่ผมอะชอบอย่างนี้แล้วมาดูเป็นมือเด็ก
อ่าแล้วเด็กไหมมือสวยไหม ดีทุกอย่างไปเลย โอเค
เอามาเดี๋ยวครั้งนี้จะทำแบบถูกต้องตามร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค
โอเค อ่ะทุกคนเอามือขึ้นมาพร้อมกันค่ะ พร้อมนะคะ
มาช้าๆนะ one two ถ้าเธอเลิกกลัวที่จะรัก ฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรัก เรื่องวันนั้นกับวันนี้ เรื่องคนนั้นกับคนนี้เชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่า ที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรัก ให้ฉันได้ทำให้เธอมีความรัก แค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น
และนี่คือวิลเลียมจ้า เอาจริงป่ะยืนข้างเวทีได้แค่เนี้ย
นั้นกับวันนี้
ได้แค่ได้แค่นี้แหละ ความจำไม่ค่อยดีได้อยู่แค่นี้แหละ
ไม่ก็คือจริงๆททอนท่ามาเยอะมากๆแล้วใช่จ้ะ
เก่งแล้วนะคะ
Sorry
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง ถ้าเราจะทำอะไรกันอยู่ต่อเดี๋ยวเราจะอยู่ถึงตีสองจะเกินค่าตัวน้อง ยังไงเดี๋ยวค่อยไปตามส่วนในส่วนของอันอื่นเพิ่มเติมนะ ท่อนเดียวท่อนเดียว ให้ไหมฮะ ให้ไหมฮะ
อันนี้ sorry
อ่าอ่าอ่า
ผมเต้นไม่เก่งไงก็เลยไม่อยากเต้น
เก่งแล้วแค่เมื่อกี้ก็พิ้วแล้ว sorry ไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าเหลืออีกสองคำถามสุดท้าย
ครับ
เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยพูดในเรื่องของซีรีส์ด้วย อยากจะรู้จังเลยว่าซีรีส์เรื่อง Tempo ตอนนี้คืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วคะ
ก็ตอนนี้เมื่อวานเพิ่งถ่ายทำเสร็จประมาณตีสามครับ ก็ ก็สนุกมากเป็นกอง
บ้า ตีสามอะไรหน้าเด้งขนาดนี้ คุณคะ สายใต้ตาไม่มีอะไรดำไม่มีเลยหน้าสดอาบน้ำสิบแปดชั่วโมงเขาเขาไปอยู่คอนโดกับเธอเหรอเขาเลยรู้ว่าเธออาบน้ำสิบแปดชั่วโมง
ใครครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเธออาบน้ำสิบแปดชั่วโมง
เอาบอกตลอดบอกตลอดว่าเป็นแบบ
บอกตลอด
บอกตลอดอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างซีรีส์
ก็ถ้าพูดตรงๆเป็นกองที่สนุกมาก
อืม
แบบทุกคน take care แบบแบบนักแสดงทุกคนดีมาก แบบว่า เหมือนนักแสดงด้วยนะครับ ก็คือทุกคนบรรยากาศดีมาก
อืม
ทีมงานดีมาก แล้วก็ ตอนนี้ก็เหมือนเก็บไปหลาย location ประมาณนึงละใช่ครับก็เหลืออีกประมาณ
อืม
ก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันก็เยอะเหมือนกันครับ ก็คือตอนนี้ไล่ถ่ายไปเรื่อยๆอยู่ครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณหลายคิวอยู่
อืมโอเคแล้วนอกจากตอนนี้นอกจากซีรีส์ให้ฝากผลงานนิดนึงเห็นเมื่อเห็นเมื่อกี้ข้างในเขาบอกว่าเยอะมาก มีอะไรอยากจะฝากบ้างเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้
เออ ก็ฝากผลงานของ LYKN ก่อนแล้วกันครับ ก็คือตอนนี้เรามีสี่ซิงเกิลแล้วนะครับ ก็เป็นซิงเกิล
ก็เขาพูดเพื่อให้พวกเธอตอบว่ามีอันที่ห้าด้วยไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ซิงเกิลหมายถึงว่าเรามีสี่ซิงเกิลที่จะพูดถึงก่อนแล้วอีกหนึ่งซิงเกิลสิ่งสำคัญที่สุดไง
อ๋อ ไม่จริงๆแล้วคือน้องอ่ะเขาพยายามเช็คว่ามีสติในการตอบหรือเปล่าอ๋อ
คุณฟังผมหรือเปล่า
เนี่ย
อ่ะพูดถึงสี่ซิงเกิลก่อนคือสี่ซิงเกิลที่ทุกคนเคยฟังอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับที่ LYKN Official นะครับหรือว่า Laser Music นะครับ แล้วก็ซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับผมซิงเกิลที่ ห้า ไม่ใช่ของผมดิของ LYKN
จ้ะ
ความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น Trust me ครับ ก็เป็นเพลงที่ ใครชอบฟังก็ฟังนะ ใครชอบร้องก็ร้องนะครับ ร้องตามให้ได้ด้วยนะครับผมใช่แล้วก็มาอวดเยอะๆนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนร้องมากๆ เพราะว่าบอกเลยว่า LYKN ที่ชอบดู reaction ของทุกคนมากเวลา ได้ฟังเพลงของพวกเราหรือว่า เอ็ม วี หรือว่าร้อง cover ตามอย่างเงี้ยก็แบบว่าชอบดูมากๆก็อยากให้ทำกันเยอะหรือว่าแชร์เพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคทำได้ไหมคะ อุ้ยเสียงเบามากเลยอ่ะเธอ
ทำได้หรือเปล่า เอ๊ะทำไม่ได้
อ๋อ
<laughs> สายหัว
ไม่ใส่หัวตื่นเต้นอยู่กำลังฝึกอยู่เออนะคะทำได้เอาล่ะสำหรับ
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นทำได้ ถ้าคุณแบบว่ามีคนที่รักนะครับ ก็คุณซื้อให้เขาเลยนะครับผม
แล้วตรงนี้รักใคร เออ
เฮ้ยตายแล้วน่าจะได้เยอะเลยวันนี้เราเล่น
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวแน่นอนเหนื่อยไหมจ๊ะเดี๋ยวจะได้พักจ้ะ
เออสนุกแล้วสนุกมากกว่าเพราะว่าออกกองมาแล้วก็แบบว่าเออเหมือนเราใช้อารมณ์เยอะใช้อารมณ์เยอะแล้วก็พอมาที่นี่ก็ได้ปลดปล่อยเป็นตัวเองอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เป็นเทมเพราะเทมปกติ
ได้ปลดปล่อยเนาะ
เทมปกติจะแบบว่านิ่งๆนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ อะไรนะ เทมโดนทิ้งไหม
อันนี้เรากลุ่มเออเอาละค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายเซลฟี่แล้วก็หนึ่งคลิปนะคะยังไงเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายจากด้านบริเวณนี้นะคะแล้วก็ยิงเข้าไป
ก็ต้องรอดู ครับ
ทุกคนยิ้มให้หวานที่สุด กัดปากให้แดงที่สุด